นะคะจากสวนหลังบ้าน สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียหน้าหนาวช่วงนี้อากาศก็แบบว่านะเย็นเย็นมากนะคะ นี่พอดีวันนี้นะคะ ก็เพิ่งถึงบ้านแล้วก็เข้าครัวนะคะ ตามเคย ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะทำเมนูอะไร คืออากาศแบบยังหนาวแล้วแบบว่าไม่สบาย อันนี้คือเสียงเริ่มกลับมาแล้วนะคะ คือแบบว่า เป็นไข้เป็นหวัดนานมากนานนานแบบไม่เคยนานไม่เคยป่วยนานขนาดนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นไข้แบบ ต้องนอนซมขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนยังมีน้ำมูก มีเสมหะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสำหรับทุกคนที่อยู่ออสเตรเลียอยู่เมลเบิร์นเนาะอากาศแบบเมลเบิร์น คือมันเป็นอะไรที่นั่นแหละก็เดี๋ยววกกลับมานะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ นี่คือผลผลิตนะคะจากสวนหลังบ้านของหญิงปีนี้นะ ฟักทองนะคะก็ มีอีกลูกหนึ่งอันนี้คือเป็นเลือกไว้คือลูกเล็กนะคะ ลูกใหญ่คือใหญ่มากแล้วเขา หนักมากนะคะ ก็เลยแบ่งอันใหญ่อะใหญ่จริงๆ คือแบบว่า ก็เลยแบ่งให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนไปทำกิน เพราะว่าเหมือนเขามีหลายคน แต่ว่าสำหรับบ้านเราคือเรามีกันแค่2คนก็เลยแบบว่าเหลือลูกอันเล็กๆ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะสำหรับ2คนทานไม่หมดนะคะ คือต้องทาน2ครั้งอะสำหรับลูกหนึ่ง อันนี้คือหนักมาก จะบอกว่าหนักแบบเนื้อแน่นหนักมากนะคะ วันนี้เราจะมาทำ pumpkin soup นะคะ ก็ซุปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซุปฟักทองนะคะ ฟักทองซุปนั่นเองเนาะ ก็ไม่ได้ทำนานมาก นานนานนานมากแล้วจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยว มันอากาศหนาวด้วยแหละ อยากทานแบบอะไรร้อนๆ คือทำสารพัดซุปแล้วนะคะ ก็ มีไอ้ ฟักทองของเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้หญิงจะมาทำ pumpkin soup นะคะ กันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมของแล้วก็นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะไป โอเค ส่วนผสมก็มีนะคะ มี leek หนึ่งอันนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะ peel ออกแล้วก็ peel ออกแล้วก็ใช้แค่ไอ้ส่วนที่เป็นสีขาวข้างในนะคะ ใช้แค่สีขาวแล้วก็ หั่น ซอยนะคะ ซอยใช่ไหมเขาเรียกซอยเป็นเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ อะไรนะมันฝรั่งนะคะ หญิงใช้เป็น2เพราะว่ามันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะก็กระเทียม หอมนะคะ พัมกินอันนี้ที่หญิงช่างคือมันกิโลครึ่งเลยนะคะขนาดเล็กๆขนาดนี้คือหนักมากจะบอกกิโลครึ่ง นะคะแล้วก็สต๊อกหญิงใช้เป็นสต๊อกแบบว่าสำเร็จรูปนะคะง่ายดีแล้วก็1 ลิตรนะคะแล้วก็ cumin นะคะ cumin แล้วก็ nutmeg นะคะ เติมไปนิดหน่อยนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็มี oil ใช้สำหรับในการผัดไอ้เจ้า leek กับ หอมนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมนะคะ
โอเคหญิงก็เตรียม ส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะก็หั่นเป็นประมาณนี้นะคะหั่นเล็กๆแล้วก็ หอมนะคะแล้วก็ leek นะคะก็หั่น เราจะเอาหอมกับ leek ลงไปผัดก่อนกระเทียมค่อยไปทีหลังนะคะแล้วทีนี้ก็หญิงก็อันนี้ก็จะเป็น pumpkin นะคะก็หญิงไม่ได้ปอกแบบว่าไม่ได้ปอกที่แรกกะจะไม่อยากเอาเปลือกออกด้วยแหละนะคะแต่กลัวมันไม่เหลือง กลัวมันเป็นสีเขียวเนาะ สีมันจะไม่สวยก็เลยแบบว่าปอกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบลวกๆนะคะปอกแบบว่าไม่ต้องปอกออกหมดอะไรประมาณนี้แล้วก็อะไรนะ เจ้ามันฝรั่งนะคะก็หั่นเป็นเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างไปลงหม้อกันไปดูกันนะคะ โอเคก็ตั้งหม้อนะคะก็หาหม้อที่มัน ใหญ่นิดนึงนะที่มันจะพอเหมาะกับไอ้ซุปของเราแหละ ทีนี้ ก็ใส่เป็น น้ำมันมะกอกนะคะ olive oil นะคะ ก็ใส่ลงไป สัก ช้อน นะคะ สักช้อน ทีนี้เราก็จะเอา leek นะคะ กับนี้ลงไปผัดเลย ผัดแบบว่าไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องผัดให้เขา ผัดแค่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผัดแค่ให้เขานิ่มนะคะ ไม่ต้องผัดแบบว่า ไม่ต้องผัดจนแบบว่าเป็นสีน้ำตาล ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้แค่มัน ยุบตัวมานี้ เห็นไหมเขาก็เริ่มแบบ ใจเย็นๆนะคะ แล้วทีนี้ก็ใส่ กระเทียมนะคะ กระเทียมลงไป ทีนี้ก็ใส่ นี่ ฟักทองของเราลงไป เลย อ้าว ลืมนะคะทุกคน ต้องใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่ตัวนัทเมกกับ <laughs> ลืม นะ ใส่ ประมาณช้อนชานะคะ นิดเดียว แค่แบบว่า
แล้วก็ ก็ตามด้วย น้ำซุปลงไปเลย เราก็ ปิดฝานะคะ เคี่ยวไป ต้มไว้ประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาเช็คนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเช็ค หลังจากครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราไปเช็ค ซุปกันนั้นนะคะ ว่ายังไงแล้ว Oops, it's hot. Wow.
คิดว่า คือแบบว่า คิดว่าทุกอย่างแบบว่าไอ้อะไรนะฟักทองนี่แบบว่า ได้ที่แล้ว ชิ้นใหญ่นี่ก็ can break out it. Oh, look at that. See, even the big one. Even the potato. ไอ้อะไรนะ มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งก็ ถือว่าไอ้นี่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะปิด อันนี้ ซอฟแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะปิดแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ให้เขา เย็นลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการปั่นกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะทำการปั่นนะคะ ก็ ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ
เราใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ เติม พริกไทยไปนิดนึง เป็น อันเสร็จนะคะ แล้วก็คน หลังจากที่เราปั่นแล้วก็เอามาตั้งถ้ามันแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าซุปมันแบบว่า มันไม่ข้นเท่าที่เราพอใจนะคะ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบนะ ถ้าอยากให้มันข้นๆก็เอา ถ้ามันยังแบบว่ามันยังเหลวมากเกินไปก็เอามาตั้งไฟเพิ่มหลังจากที่ปั่นนะคะ แล้วก็ สักพักแล้วก็เติมเกลือพริกไทย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ
ทีนี้เราก็จะตักเสิร์ฟกันนะคะ ก็เดี๋ยว คือแบบว่า ฟักทองคือมันมากนะคะ ขอบอก ฟักทองอันนี้แบบว่าที่ปลูกนะคะ คือแบบว่า จะมีรสชาติมันแล้วก็หวาน นะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ